สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องโปรโมชั่น channel นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในแผ่นดินนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะพามาอัปเดตราคาสมาร์ทโฟนในฝั่งของ Android กัน ซึ่งคลิปนี้ผมมีสมาร์ทโฟนหนึ่งรุ่นที่จะมาบอกถึงโปรโมชั่นสำหรับการลดราคาล่าสุดเลยนะครับ อัปเดตราคาในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นั่นก็คือ Oppo A เก้าสอง ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่พร้อมมอบทุกความบันเทิงครบจบในเครื่องเดียว กับสโลแกน สเปคแรงสุดสนุกไม่ยั้ง และก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนในเรทราคาไม่เกิน เก้าพัน บาทอีกด้วยนะครับ หรือตามร้านค้าในออนไลน์เพียงแค่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นสำหรับราคาเครื่องเปล่านะครับ และก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับ ซึ่งสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ สามารถซื้อเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตได้ในราคาเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ใครที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนในเรทราคาประหยัดนะครับ และก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบ ด้วย เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีความน่าสนใจเป็นอย่างไรบ้าง แล้วถ้าเราอยากจะเลือกซื้อเราจะซื้อโปรไหนให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ เราจะไปเริ่มดูเรื่องของจุดเด่นและจุดที่ต้องพิจารณากันก่อนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะทำให้ท่านตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ง่ายขึ้น มาเริ่มดูกันที่จุดเด่นของ Oppo A เก้าสอง นะครับ Oppo A เก้าสอง มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus ต่อไปด้านกล้องถ่ายรูปนะครับ Oppo A เก้าสอง มีกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และกล้องหลังมี สี่ ตัวที่มีความละเอียดสูงทำให้ภาพที่ออกมาสวยคมชัดอย่างเป็นธรรมชาติ และยังสามารถเก็บภาพได้ครบทุกมุมมองในทุกสถานการณ์อีกด้วยครับ โดยจะประกอบไปด้วยเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ที่สอง เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ที่สาม เป็นเลนส์ Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ที่สี่ เป็นเลนส์ mono ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับด้านหน่วยประมวลผล Oppo A เก้าสอง มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกหกห้า แบบ แปด แกนที่มีความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของหน่วยความจำ Oppo A เก้าสอง มีแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ขนาด แปด กิกะไบต์ และรอมแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือพื้นที่เก็บไฟล์ต่างๆ ก็เยอะอยู่พอสมควรหรือหากยังไม่พอก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ด้านระบบรักษาความปลอดภัย Oppo A เก้าสอง สามารถสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องได้นะครับ โดยมีความรวดเร็วและแม่นยำขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนด้วย พร้อมกับมีระบบสแกนใบหน้าในการปลดล็อกตัวเครื่องได้เช่นกัน แต่ค่อนข้างจะช้ากว่าการสแกนด้วยนิ้วมือเล็กน้อยนะครับ ด้านการเชื่อมต่อ Oppo A เก้าสอง ก็มาพร้อมกับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ สามารถใส่ซิมการ์ดได้ สอง ซิม เป็นแบบ Nano SIM นะครับ และรับสัญญาณได้แบบ สี่ จี แอล ที อี พร้อมกันทั้ง สอง ซิมครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ Oppo A เก้าสอง มีแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ สามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดที่ สิบแปด วัตต์ โดยชาร์จผ่านพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ และมีฟังก์ชัน Reverse Charging มาให้ด้วย สำหรับแปลงเป็น Power Bank ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นได้ครับ ด้านระบบเสียง Oppo A เก้าสอง ก็มาพร้อมกับลำโพงเสียงสเตอริโอแบบคู่ พร้อมกับระบบเสียง Hi-Res สองจุดศูนย์ และ Hi-Res Audio และมีรูหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร มาให้ด้วยนะครับสำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับ มี สาม สี สาม สไตล์ด้วยกันครับ ก็คือมีสีดำ สีม่วงเขียว และสีขาวเขียวนะครับ ราคาที่จำหน่ายในประเทศไทยในปัจจุบันอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปเราไปดูข้อพิจารณากันบ้างครับ ข้อแรกไม่มีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ข้อ สอง การแสดงผลของหน้าจอยังคงเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ข้อ สาม ด้านหลังของตัวเครื่องมีผิวมันวาวจึงอาจเกิดคราบเปื้อนหรือรอยนิ้วมือได้ง่าย และเสี่ยงต่อการตกแตกได้ง่ายเช่นกันครับก็โอเคนะครับสำหรับข้อมูลจุดเด่นและจุดที่ต้องพิจารณาของ Oppo A เก้าสอง ซึ่งถ้าท่านดูถึงตรงนี้แล้วน่าจะมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วนะครับว่าควรจะเลือกซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของราคาเครื่องเปล่านะครับในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างจากเว็บไซต์ของ Shopee โดยผมมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมาให้ทุกท่านพิจารณาเลือกซื้อจำนวน ห้า ร้านค้าด้วยกัน โดยร้านแรกจำหน่าย Oppo A เก้าสอง จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า บาท ต่อไปร้านที่สองนะครับ ลดราคาเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ต่อไปร้านที่สาม ลดราคาเหลือ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท ต่อไปร้านที่สี่ ลดราคาเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ร้านค้าทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ จำหน่าย Oppo A เก้าสอง เป็นเครื่องแท้ เครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม และทุกร้านมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ และร้านสุดท้ายเป็นร้านของศูนย์ Oppo เองนะครับ จำหน่าย Oppo A เก้าสอง พร้อมกับของแถมแบบพิเศษไปให้ด้วยนะครับ โดยจำหน่ายในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม หากสินค้ามีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน และมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าตอนนี้มีการลดราคาให้เยอะมากนะครับ สำหรับ Oppo A เก้าสอง ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ สเปคคุ้มๆ และเป็นเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับ ใส่ได้ทุกซิม ราคาเพียงแค่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้น ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ดูจากตารางแล้วผมว่าโปรโมชั่นของค่าย ais น่าจะซื้อเครื่องได้ถูกที่สุดและคุ้มค่ากว่าในทุกแพ็กเกจนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของ Oppo A เก้าสอง จากทางด้านค่าย ais นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นที่จะมีให้เราเลือกอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หก ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โดยมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ก็จะสามารถซื้อ Oppo A เก้าสอง ได้ในราคาพิเศษเพียง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวนเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องนะครับ ก็เพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทก็ในส่วนของโปรนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน สามสิบ กิกะไบต์ และโทรฟรีทุกเครือข่าย สามร้อย นาที ต่อไปเป็นแพ็กเกจแบบที่สองนะครับ เมื่อสมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจรายเดือน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โดยมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ก็จะสามารถซื้อ Oppo A เก้าสอง ได้ในราคาพิเศษเพียง ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน ยี่สิบ กิกะไบต์ และโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ ต่อไปเป็นแพ็กเกจแบบที่สามนะครับ เมื่อสมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจรายเดือน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โดยมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ก็จะสามารถซื้อ Oppo A เก้าสอง ได้ในราคาพิเศษเพียง หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวนเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน สิบหก กิกะไบต์ และโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ก็โปรโมชั่นทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน โดยเราจะต้องใช้งานไปให้ครบสัญญานะครับ ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้นะครับ และโปรโมชั่นดังกล่าวจะใช้ได้เฉพาะเครือข่าย ais เท่านั้น หากท่านค้างชำระค่าบริการเกิน สอง รอบบิลขึ้นไปทาง ais ก็จะทำการล็อกสัญญาณของท่านนะครับก็สำหรับโปรโมชั่นของค่ายอื่นทุกท่านก็สามารถดูและลองพิจารณาได้ตามตารางนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจโปรไหนก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการของแต่ละค่ายทั่วประเทศเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวทั้งหมดในคลิปนี้ ผมก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลดีๆ เพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสมาร์ทโฟนในราคาถูกและคุ้มค่าที่สุดกันนะครับ ถ้าท่านชอบหรือเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกวันเลยนะครับ ส่วนในคลิปต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นคุ้มๆของสมาร์ทโฟนรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามช่องโปรโมชั่น channel ของเราไว้ด้วย และหากเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ